สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือน มิถุนายนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไรชาวกรกฎนะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ สามารถรับชมได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ มาดูพลังงาน ภาพรวมของคุณก่อนกรกฎนะคะ เป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้นะคะ โฟกัสเรื่องการงานการเงินความมั่นคงในชีวิต เหมือนคุณมีพลัง มาเต็มนะคะ ในเรื่องของการทำงาน คุณมีไฟกับการทำงาน คุณมีความสุข กับเพื่อนกับสังคมกับสิ่งรอบข้างนะคะนะ ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็บางคนน่ะ หน้าที่การงานมั่นคงมากขึ้นTower ขึ้นมาเลยนะคะ ขอขยายหน่อย จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ นำไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะนะ บางคนไม่กล้าที่จะเปลี่ยน บางคน อยู่ในคอมฟอร์ตโซนที่รู้สึกว่าปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย ก็มองว่า จะเกิดเหตุการณ์อะไรดีๆเกิดขึ้น ในชีวิตของคุณนะคะ ในทุกๆด้านนะ อย่างที่บอกอะค่ะว่าช่วงนี้ชาวราศีกรกฎมีไฟในเรื่องของงานนะ คุณอาจจะซุ่ม ทำอะไรบางอย่างกับตัวเองนะคะ ฝึกทักษะ เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมในสิ่งที่คุณให้ความสนใจอะ แล้วมันถึงเวลาที่แบบ คุณก็จะทำมันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยกตัวอย่างเนาะ อย่างเช่น เราอยากจะ ทำงานฝีมืออะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็ฝึกฝนจนเราชำนาญแล้วนะคะนะ เรียนรู้ในด้านนั้นๆได้อย่าง เข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วอะไรเงี้ย มีความพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง สายงานที่ตัวเองอยากจะทำอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ พลังงานในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของเซนส์ของคุณจะดีมากนะ จะเป็นคำตอบที่ดีให้กับตัวคุณเอง ถ้าคุณมีคำถามอะไรนะคะ ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนงานย้ายงาน เรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย คือ เนี่ยค่ะ เซนส์ในตัวตนของคุณนะจะให้คำตอบกับคุณได้ดีนะคะ เพราะในช่วงนี้เหมือน คุณมีความสงบในใจค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็คุณมีคำตอบที่ดีให้กับตัวเองแล้วก็ผู้อื่น เป็นพลังงานของคนที่ตื่นรู้นะคะ เหมือนเรามี ก็เลยมองว่าเป็นช่วงที่คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ บางคนรอมานานรอจังหวะมานานละนะคะ อยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานที่เราทำอะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสนะคะเนาะ ในเรื่องของความรักด้วยนะเนี่ยในเรื่องของความรักเนี่ย เหมือนเราได้เรียนรู้ ได้คำตอบอะไรในใจนะคะ บางคนเลือกที่จะจบเลือกที่จะไม่ไปต่อ อยู่ในความสัมพันธ์นี้ไม่ได้รู้สึกอึดอัดนะคะ ไม่อยากเป็นความสัมพันธ์ลับๆของเขา ไม่อยากเป็นตัวเลือกของใครอีกต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีพลังงานแบบนี้ขึ้นมาด้วยนะคะ มันถึงเวลาของจุดสิ้นสุดบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะนำคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะนะ ในช่วงนี้อย่างที่บอกเลยว่าคุณจะตัดสินใจทำอะไร คุณจะได้คำตอบที่ดีกับตัวเองเสมอนะคะ ขึ้นไพ่ Hermit นะ มาดูนะคะ ในเรื่องของความรักเป็นยังไงบ้างนะ ความรัก Page of Swords นะคะ 6 ถ้วยนี่ นะ ก็มีความเป็นไปได้นะที่ บางคนนะคะ อย่างที่บอกว่าเลือกที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้ เลือกที่จะมองไปข้างหน้าละนะคะ คุณจะเคลียร์พลังงานต่างๆ เหมือนเราทุ่มเทมาเยอะแล้วนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ได้รับความชัดเจนใดๆ เราก็ขอไปดีกว่านะคะ ไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ เรารู้สึกว่าเราเต็มที่กับเขาแล้วนะคะ เราทุ่มเท เราใส่ใจ เราให้ความรักกับเขานะคะ บางคนรอมานานนะคะ รอมานานคือ รอให้เขาชัดเจนกับเรา รอให้เขาเลือก คนคนนี้นะคะ น่าจะแบบ มีคนเข้าหาเยอะนะคะหรือบางคนนะคะ มีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่มันเรื้อรังแล้วมันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ ก็อาจจะถึงเวลาที่คุณเลือกที่จะถอยออกมาแล้วนะคะ นะ ประมาณนั้นเนาะ มาดูซิ เขารู้สึกอย่างไรนะคะ เดี๋ยวนกขอ ขยับกล้องแป๊บหนึ่งนะ ขอดูความรู้สึกของเขานะคะ ที่รู้สึกกับคุณหน่อย เขาไม่อยากให้คุณไปนะจริงๆแล้วนะคะ หรือบางคนนะคะ ถามถึงคนที่แบบคุณถอยออกมาแล้วนะคะ เหมือนเขาก็จะกลับมาตามคุณกลับไปเหมือนกัน เป็นพลังงานของความรู้สึกที่เขาไม่อยากที่จะทอด ไม่อยากจะให้คุณทอดทิ้งเขา ไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปนะคะ เนาะ เนี่ยเขาตัดใจจากคุณไม่ได้นะคะ ยังรักยัง ผูกพันยังตัดขาดคุณไม่ได้ แล้วก็ ยังคาดหวังนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณและเขามันจะไปต่อได้ มันจะดีขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย คือนกมองว่าเขาอยากจะพิสูจน์ตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนก็ คุยกับคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียง เป็นซุปตาได้นะคะ คนที่มีเสน่ห์มีความโดดเด่นเนาะ เขาอยากกลับมา อยากกลับมาจริงๆ เพราะว่า คุณน่าจะเป็นพื้นที่ที่สบายใจสำหรับเขา เป็นความสัมพันธ์ที่ เรียบง่ายนะคะ สบายใจ อยู่ด้วยแล้วมีความสุข มีความสงบในใจนะ คุณเป็นคนที่รักเขาอย่างมั่นคงนะคะ เนี่ย เขาอยากกลับมานะ มาดูสิคะว่าเขาจะทำยังไงต่อนะคะ พลังงาน สิ่งที่เขาจะทำนะ 1เหรียญ โอ้ เขาจะมามอบความชัดเจนให้กับคุณแล้วแหละนะคะ เนาะ อยากทำให้คุณมีความสุขนะคะ คนคนนี้ ถ้าเกิด คนคนนี้เป็นคนเก่าของคุณก็เขาจะกลับมาในวันที่คุณเข้มแข็งเติบโตอยู่กับตัวเองได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาอยากที่จะ มามอบความชัดเจนให้กับคุณนะคะเนี่ย ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์น่ะ นกมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาจะทำให้มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปอย่างที่หน้าไพ่ขึ้นมาเนาะ อะไรที่มันเงียบๆนิ่งๆ เขาแช่ความสัมพันธ์เอาไว้อะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะ เนี่ย จะมีการจบอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็น อะไรที่มันดูไม่ชัดเจนเนาะ เนี่ย สองดาบ ถ้าคนคนนี้มีความลังเลใจกับ คนเดิมๆ คนเก่าๆของเขาด้วย เขาสับสน เขาไม่เลือกใครสักทีนะคะ ที่ผ่านมา เขาก็จะตัดสินใจแล้วนะ ที่เขาจะมีคุณ อยู่ในชีวิตของเขา เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ที่สุดแล้วแหละนะคะ เนาะ บางคนคืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของคนรักเก่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นไปได้นะคะ บางคนถ้าไม่ใช่คนรักเก่าก็คือ อดีตของเขาที่ทำให้เขากลัว ที่ทำให้เขาไม่เปิดใจที่จะ รักเราแบบเต็มที่ ไม่เปิดใจที่จะชัดเจนกับเราสักทีนะคะ นับจากนี้นะคะ นกมองว่าตัวเขาเองอะพร้อมแล้วนะ ที่จะ สละสิ่งเดิมๆไปนะ ความสัมพันธ์เดิมๆไป เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กับความรักครั้งนี้นะคะ บางคนก็พร้อมที่จะเปิดใจแล้วแหละนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นรักแท้ของเขานะคะ เขามีความรู้สึกอยากจะมั่นคงกับคุณนะคะ การเปลี่ยนแปลงในที่นี้ก็หมายถึง ความรู้สึกในใจเขาได้ด้วยนะคะ ก็ จากที่เขาคิดอีกแบบนึง เขาก็อาจจะคิดอีกแบบนึงอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เขาอยากที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์กับเรามากขึ้นนั่นเองนะ มาดูกันค่ะว่า แนวโน้มแล้วก็ไพ่สรุปนะคะ ของชาวราศีกรกฎนะ เป็นยังไงคะ ชาวราศีกรกฎ ให้สรุปเลยนะคะ แนวโน้ม ไฟแห่งความปรารถนา ขึ้นมาค่อนข้างเยอะจริงๆนะคะสำหรับคนคนนี้อยากกลับมา ทุ่มเทในความรักครั้งนี้เนาะ เขาจะไม่ลังเลเขาจะชัดเจนนะคะว่าเขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ นกรู้สึกว่าเขาจะจบทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะมีแค่คุณคนเดียวเท่านั้นนะคะเนาะ ก็มองว่าตัวคุณเองก็อาจจะไม่ยอมรับใน ความไม่ชัดเจนของเขา การที่เขาไม่เลือกหรือเขาอาจจะมีอีกคนหนึ่งใดๆก็ตามนะคะตัวเราเองปิดกั้นเขาตัวเราเองเลือกที่จะ อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เขารู้นะคะว่า คุณคิดแบบนี้คุณ ไม่เปิดใจให้กับการที่ เขาไม่ชัดเจนกับเราอีกต่อไปแล้วนะคะเขาจึงต้องจบทุกสิ่งทุกอย่างนะไพ่เดทนะคะ จบทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะมาตามหาหัวใจของเขานะคะรักแท้ของเขาก็คือคุณนะเนี่ยความชัดเจนนะคะ หรือนะคะอย่างที่บอกนั่นแหละว่าบางคนมีปมในอดีตนะคะความ เสียใจผิดหวัง กับความรักเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะเขาจะเปิดใจเขาจะเปิดเผยความรู้สึกของเขามากขึ้นเขามองว่าคุณเป็นคนที่ใช่แล้วนะคะเป็นรักแท้ของเขาเป็นความรักที่เขาอยากจะทุ่มเทนะคะให้มันชัดเจนไปเลยในความสัมพันธ์นี้อะไรแบบนี้นะคะก็ประมาณนี้เนาะ วันนี้นกก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะขอให้ชาวราศีกรกฎนะคะคุณมีความสุขแล้วก็สมหวังในความรักนะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะทุกการรับชมรับฟังค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ